นี่มาอะไรกันเนี่ยอือมีคนส่งข้อความมาถึงผมสี่คนเลยงั้นเหรอไหนดูซิคนแรกคืออะไรเอ่ยแล้วบัวล้อไหนดูซิขอเฟซหน่อยได้ไหมครับเนี่ยก็ชื่อเฟซผมไงล่ะเจซิโร่ไงเจ็ดดวงครับแล้วผมเข้าคิวด้วยนะครับพา แล้วผมเข้าคิวด้วยนะครับโอเคครับผมเข้าผมรับแล้วนะ ครับโอเคที่ของสมได้ speed สามแถวแล้วเย่ สามแถวเลยเหรอดวงดีไปไหม หมดไปห้าพันโอ้โหห้าพันเพชรก็ไม่ใช่น้อยเนี่ยห้าสิบร้อยเพชรโคตรเยอะเลยแต่ก็ดีใจที่ได้มาหมดตั๋วรีไปหกสิบกว่าอันอือยังไม่ อ๋อผมยังไม่ผสมที่ได้แถวแรกแล้วแถวสองนะผมคือมาไอ้ละอะตอมิล่ะมันถึงจะเปิดตอนไหนอ่ะเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณเลเวล น่าจะเจ็ดสิบนะไม่สิน่าจะประมาณแปดสิบนี่แหละ มันน่าจะมีบอกอยู่ ชื่อ เออผมอยากจะบอกเกี่ยวกับเฟซผมหน่อยนะคือผมไม่ได้เอาเฟซมาหลายปีหลายวันหลายเดือนหลายชาติแล้วนะเนื่องจาก ผมเนี่ยขี้เกียจอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้เอาเฟซสักทีนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเฟซนะครับผม ดีใจด้วย <laughs> ดีใจด้วยผมแค่ผมแค่แถวแรกก็ไม่รอดแล้ว ใช่คุณคนนี้คุณแฟนหน้านี่ผมอยากจะบอกความดีเขาหน่อยนะเขาจะช่วยส่งเศษจากพาริร่างสองมาให้ผมนะเพราะว่าเขาห้าดาวแล้วแม่ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆนะผู้ที่ดวงเกลือที่สุดในเซิร์ฟสองร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยห้าดาวแล้วนะเขาเป็นคนที่ใจดีจริงเลยนะ <laughs> ส่วนคนอื่นนี่ก็นะน้องป้องกันนี่ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันแล้วเพราะว่า เขาย้ายไปอยู่ในแนมอนแล้วนะ อ่าอะไรต่อดีเหนียโดนตบอ่ะไหน ดีมากดีมากดีนะเนี่ยที่มันไม่ล้างเหมือนยายแมงมุมเกาะโอเคสมัยแมนลิลลี่ล่ะก็เหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ที่เพิ่มเติมคือมาสามดาวม่วงเรียบร้อยแล้วก็ก็ได้ว่าสามดาวม่วงเนาะที่เพิ่มเติมมาเนาะโอเคไม่มีอะไรเยอะครับทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นใจมั่นใจในการทำคลิปต่อไปนะขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับอาจจะสั้นไปก็ขออภัยนะ
愉快消えて。